อันนี้เหมือนกำลังสู้รบอยู่อะ
อีกตัวนึง เออใช่โอ้ยอีกตัวหนึ่งตัวนี้น่ารักมากโอ้ยหมุนตรงหัว นี่เลย
yimyam tv
หนูยิ้มหนูแย้ม เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มดูจ้า พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มหนูแย้มหยิบตุ่มคนละหนึ่งชิ้น
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
หนูแย้มชนะ ได้คนละสามชิ้น เดี๋ยวมาลุ้นดู
เศษสุกชัวชัวเศษสุกชัวชัว
เอามาแกะกัน เอาแล้วนะ ไม่รู้นะ ว่าใครจะได้อะไร
เฮ้ย
โอ้ยน่า
แม่ปุ๋ยประมูลมาได้อีกเหรอ
ได้
เฮ้ย
หัวของหนูยิ้มมีพัดลม
ไม่
เจ๋ง
เฮ้ย
ของหนูแย้มเป็นอะไร โอ้โห
ล็อตนี้น่ารักล็อตนี้เจ๋ง
เฮ้ยของหนูแย้มมีพัดลม ของหนูแย้มเป็นสีเงินเงิน
เอ้ยเคยเห็นไอตัวนี้ครั้งแรกเลยนะเคยใช้ในโปรแกรมอะ
โอ้
จริงเห็นของจริงครั้งแรก
ของหนูยิ้มตัวที่สองนะคะ
เย้
แม่ปุ๋ยประมูลมาได้อีกเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเร็วเร็วเร็วอันนี้มันพิเศษมากตัวนี้นะมันเซ็ตเนี้ยมันพิเศษมาก
เฮ้ย
นี่ไง พิเศษอยู่ตัวนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ป่าหม้อ
ไม่ใช่คือตรงนี้โผล่ออกมาจากในถัง
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยของหนูยิ้มก็น่ารัก
เฮ้ยเจ๋งอ่ะโชคดีจัง
ของแย้มเจ๋งอ่ะ
โชคดีเลย
น้องโผล่มาจากถังนะของหนูยิ้มเป็นแบบนี้นะคะทุกคนสามตัวสีชมพู
อันเนี้ยเหมือนตอนเขาคิดออกอ่ะเนี่ยทำมือแบบเนี้ย
สีไม้ พัดลม
มันเป็นหลอดไฟนะ
ของหนูแย้มมีประมาณนี้นะคะสามตัว
อันนี้เจ๋งดีใจอ่ะที่ได้อันนี้
อ่ะแต่ละคนดูซิว่าของตัวเองอ่ะแต่ละตัวมีความพิเศษอะไรบ้างคืออะไรคะ
อันนี้เป็นหลอดไฟนะเนี่ย
อ๋อนี่หลอดไฟอุ้ยนี่หลอดไฟแล้วมีความพิเศษคืออะไรคะ
แต่มันไม่มีไฟนะ มันเหมือนมันคิดอยู่อ่ะเนี่ย
อ่าคิด
ทำมือแบบนี้
เหมือนน้องคิด
แม่ปุ๋ยตัวตรงนี้
มี
อยู่
มันหมุนได้ด้วย
หางด้วย
หมุนได้ไหม หางน้องหมุนได้ไหม
หมุนไม่ได้
อ่ะต่อไป
อันนี้หัว
อันนี้
ตัวนี้ตัวนี้มีความพิเศษอะไรคะหนู
ตัวนี้หมุนได้
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยิ้ม
แต่เหมือนเป็นหลอดไฟเลย
กลไกอะไร
แต่น่าจะไม่มีนะ
โอ้ยอีกตัวหนึ่งตัวนี้น่ารักมาก
ตัวนี้ชอบอ่ะ
พัดลมนางมีพัดลม
หัวน้องแบบน่ารัก
พัดลมหมุนได้ด้วยโอ
โอ้
ยหมุน้ได้จริง
คืออะไรอ่ะหัวน้องเป็นเหมือนลวดทองแดงที่พันด้วยแบบเชือกเชือก
แล้วผมน้อง อ่ะหนูแย้มตัวนี้ตัวนี้มีความพิเศษอะไรคะ
บินได้ด้วยหรือเปล่ามันหมุน หมุนได้นิดนึง
หมุนตรงไหนคะลูก โอ้ยหมุนตรงหัว เนี่ยแม่ปุ๋ยชอบปากน้องอ่ะ ปากน้องไม่เหมือนใครดีอะหนูแย้ม ปากฟันอ่ะ
เอ้ย ตาตัวนี้มันเหมือนเป็น robot มากกว่าอันนี้เหมือนกำลังสู้รบอยู่อ่ะ
อีกตัวนึง เออใช่
อันนี้มันหมุนได้ด้วย
อ่ามีหมุนได้ด้วย
ข้างหลังก็หมุนได้
อืม
แต่ตอนนี้ก็เห็นต้องๆอยู่แล้ว คือมันอยู่ในถังอ่ะ นึกว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยหนูแย้มบอกว่าอย่างนี้
อะไร อ่ะ แล้วปุ๋ยก็เอามาทำแบบเนี้ย
เฮ้
มันน่ารักอ่ะ
ย น้องโผล่มาในจะในในถังอ่ะ น้องน่ารักเนาะเป็นอุปกรณ์แบบอุ้ย
ดูดิมี
จากเศษของเหลือใช้นะคะ
สปริง
ไม่ว่าจะเป็นน็อต
ชอบมาก ได้เยอะเท่าไหร่ก็ชอบหมด
เป็น ไม้ เป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆ
ได้อะไรก็ดีใจหมดเลย
ที่ไม่มีค่าแล้ว ไม่ได้ใช้งานแล้ว พี่เขามาเอามาออกแบบ ให้เป็นตุ๊กตาชื่อว่า
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เศษสุ
เศษสุข
แม่ปุ๋ยคือตัวเนี้ย
ขา
ตัวเนี้ยมันคือมีตัวมีอะไรหมดเลยนะมันเห็นข้างใต้
เอ๊ะ หนูยิ้มหนูแย้มมีแค่คนละสามตัวเองเหรอ
มีอีกสามตัวอยู่บน
เฮ้ย หนูยิ้มหนูแย้มมีอันเก่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ทุกคนดูเลย เซตเก่าของหนูยิ้มหนูแย้มเนี่ยมีความพิเศษอะไร นี่คือของหนูแย้มค่ะทุกคน
มีผมด้วย
จ้า มีผมด้วย นี่เป็นเหมือนผู้หญิงเลยนะ
ส่วนนี้ขันออกได้นะ อันนี้ขันออกได้ขันเข้าได้
เป็นมือขันน็อตออกได้นะคะ และตัวนี้นะคะหนูแย้ม ตัวนี้นั่ง และเอามือจิ้มตาตัวเอง ตาหลุดออกมาเลยอะ่ะ เห็นนิ้วไหมคะ เนี่ยเนี่ยเขานิ้วของเขาเนี่ย
ส่วนนี้เหมือนงอนอยู่
จิ้มตาตัวเองแล้วตาหลุดออกมาเลย แล้วก็เหงา
อันนี้เหมือนกำลังงอน
เอาทำท่าหน่อย ทำท่าไง อืม ใช่เล
นั่งดีๆสิ
ย และตรงนี้นะไม่ได้มีผมนะ ดูข้างหลังเขาขนของ
อ้าว
เต็มเลย อยู่ในข้างหลังอะ
not bring
เซตนี้นะคะ เซตเก่าของหนูแย้ม และเซตนี้ก็คือเซตเก่าของหนูยิ้มค่ะ
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้น่ารักเป็นผู้หญิงสายหวาน
ผม
ดูผมยุ่งฟูมากเลย น่ารัก ดูข้างหลังเลยค่ะ
มีพวงกุญแจด้วย
อุ้ยมีพวงกุญแจห้อยกระเป๋าข้างหลังด้วยนะจ๊ะ
นี่ขึ้นมา
ตัวต่อไปจ้า
พี่เบิ้ม
พี่เบิ้มยักษ์ใหญ่สุด หัวสั่นไปมาไปมาเลย มือมือขยับได้ด้วยเนาะ แขนแขนพี่อะขยับได้ด้วย
แต่มันก็จะกลับไปที่เดิมเพราะว่าพี่เขาตัด
ดูสิหน้าอกก็จะมีตัวน็อต ตัวเกลียว ตัวหมุน ตัวอะไรต่างๆนะคะ
ตัวนี้พิเศษที่สุดเลย
อ่ะโชว์หน่อย ตัวพิเศษสุดนี่เลย
ตรงมือกับตรงตรงมือกับตรงหัวเป็นแมกเนตนะคะ
พี่เขียวพี่เขียว
เป็นแม่เหล็ก แล้วตรงนี้มีไฟ
เฮ้ยเธอได้ที่ปืนอีกแล้ว
นี่ให้ดูค่ะ
อีกอันเนี้ย ตัวนี้มีปืน เหมือนปืนคล้ายๆปืน
เป็นแมกเนตนี่นะ ให้ปุ๋ยจะหยิบออกนะคะ แล้วก็ให้ติดใหม่ ยิ้มต้อง
แมกเนตที่มือมันแข็งแรงกว่านิดนึง มันติดในร่องอะแม่ปุ๋ย
อีกชิ้นนึง แก๊งเศษสุขของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ อืม อันนี้คือของหนูแย้มนะคะ อันนี้เซตใหม่นะคะ นี่คือเซตเก่า ของหนูยิ้ม อุ้ย อันนี้รวมกันแล้วหรือเปล่าคะ เซตไหนเซตเก่าเซตใหม่
ใช่อันนี้เซตเก่า
เก่าใหม่รวมกันนะคะ นี่คือใหม่ค่ะ
เก่า อันนี้ใหม่
ตอนนี้หนูแย้มคอลเลกชันของหนูแย้มหกตัวเนี่ย หนูแย้มชอบตัวไหนที่สุดคะ
ในทั้งหมดทั้งมวลทั้งของยิ้มทั้งของแย้มชอบตัวนี้
หนูแย้มชอบตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม
ใช่
โผล่มาจากถัง นี่ทั้งหมด แล้วของหนูยิ้มล่ะคะ หนูยิ้มชอบตัวไหนที่สุด
ชอบตัวนี้ มันน่ารักตรงนี้
โอ้
ใช่ตรงนั้น
ยชอบตัว
มันเป็นหลอดไฟเหมือนเขาเอาไปจุ่มสีอ่ะ
น่ารัก
โอ้ยน่ารัก
มันเป็นสมองน้องอะ
สำหรับแม่ปุ๋ยล่ะคะ ชอบตัวไหนที่สุดรู้ไหม
อ่า
พัดลม
ไฮโล ไฮโล ไฮโซมาก
สำหรับแม่ปุ๋ยนะคะ ไปประมูลเศษสุขจากเพจนี้มาเลยนะคะ ใครอยากได้ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ พี่เขาก็จะเอามาประมูลเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย